แต่ซี้นแต่เนื้อ
มาฮอดเฮือนเลยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคน กะสิมาโซ่คือเก่าโซ่จิโล มาโซ่มาอ้างเด้อจ้า
ไปทีละอันถึงกินบ่เบิด
นี่หน่อไม้กะ
แล้วกินได้
เต็มกระตาหน่อไม้บงอันนี้ก็ค่อยเพิ่มพลังเมื่อกี้นี่พี่น้อง M150 1 ขวด ได้มากระบกพร้อมที่เก็บมากระบกนะ โอ้หน่อไม้ข่อยก็ได้อาโกยอาโกยอาโกย
ดอกเขาเรียกว่าเห็ดเพาะหนัง <laughs> ก็บอกบ่ <laughs> ก็ว่าเห็ดเพาะหนังสบายดีพี่น้อง
ไม่ทำ คนน้อย
สบายดี
อ่ะมาส้มคือเอา เบิ่งส้มหน่อไม้ก่อนเนาะนี่ส้มหน่อไม้ข่อย แต่หน่อไม้ก็ได้แต่หน่อไม้บงว่าอันไปหาหน่อไม้ว่าให้แม่ทมอนเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
เอาละ หมอลาวนัดไปมื้อนี้ได้หาหมอนะ
ต้มบ่แม่ ต้มบ่
เอ้ยหน่อไม้นี่ก็ต้มกินน่ะแหล้ว
บ่
สิไปเฮ็ดหน่อไม้สมได้หน่อไม้บง
เออ
เฮ็ดก็ได้
เฮ็ดก็ได้แล้วเฮ็ดมันได้เสียดายต้มกินแซ่บกว่าละ ได้นี่มันบ่เหลื่อม
เบิ่งนี่พี่น้อง หน่อไม้ข่อย กองบักใหญ่เนาะหน่อไม้ก็ได้ บัดนี้ก็มาเบิ่งจิวรอจิรอผลงานมื้อนี้ก็เมื่อยแห้งพี่น้องเมื่อยแห้งแห้ง เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน นี่คุณ แน่นเลยพี่น้องมื้อนี้แน่นเลย เบิ่งเด้อสิฮอดอันสิได้จักโตมื้อนี้ แน่นเลยแมงจิหล่อตัวน้อยๆของข่อย มาเด้อมานับจิหล่อนำข่อยเด้อว้าว
ผมลงมาไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออมา
ไปน้ำ
รอบนี้โอ้ตก
แล้วน้องลง
เมื่อยอีหลีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้จักโมงแล้วแม่
ปากเซ่ แล้วก็จะมาเอาหมู
อุ้ย
4 โมงเลย
4 โมงแล้ว
แม่สิบ
ฮะฮะลูก
น้องบอกว่าสิบ
ไปเบิ่ละ
สิบสิบแล้ว
เดี๋ยวก่อนเด้อให้มันเงาเงาก่อน
สิบเนาะ
ให้มันเงาเงาก่อน
10 10ก็เป็นเลขเวียดบ่10 10เลขเวียดได้บ่นี่
ส่วนมากอะเด้อถ้ามันออกลาวเลยเวียดมันยังเอามาออก
มันนำกันเนาะ อย่าบอกได้ลาวออก90เวียดก็ออก10เนาะ
ไปปากเซ่ก่อนไปนิ้ว
มันเว้า10บ่กี่นี่
มันเราสิบสี่
จักเถื่อ
หาเสือ
แม่นบ่
มันสิบสิบสิบมันเห็นหัวมันก็ว่านั่น
เมื่อวานมันเรามือก่อนมันเรา10 3เถื่อมันออกหลัก3 390ต้องเอาจับตัวนี้เด้อจับเบาๆจักเถื่อจักเถื่อ
เอาบัดนี้มานับเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะสาม
2 4
สาม
6
หนึ่งสองสามสี่
8 10 12
หนึ่ง
14
สอง
16
สามสี่
18 20
พิมพ์มาอยู่แน่หมูจะให้เพิ่นดอก
22 24
ป้า
26 28
คือสีได้ลายเนาะ
30 32 34
เอิ้นบอกว่า
36
หมู่เอิ้นหมู่บ่ได้ยิน
36 38 40
กูบ่ได้อยากมีเด็ก กูสิเบิ่งที่รอ
42
กูสิเบิ่งที่รอ
อย่าเสียงดังกูลูก
อ้าว
44 46
เฮ็ดไง
48 50
พรุ่งนี้ไปกับเธอ
52
โอ้
54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68
บอน
69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
วันทันที
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
เห็ดงูจงนาง
16 17 18
มันเป็นสี
19 20 21 22 23 24 25 26 27
มาพี่ เออเฮ็ดอันนั้นนะ
28
เฮ็ดงูจงอาง
28 29 30 31
เฮ็ดงูจงอาง
32 33
จงอาง
34 35 36
เอองูจงอาง
37 38 39
ผี
40 41 42 43 44
เฮ็ด
144 โตพี่น้อง
144
144 ตัว
หลายเนาะแม่
ไปเอาน้ำมาให้แม่เร็วๆ
อันนี้เฮ็ดไง
น้ำผู้อยู่ทางหลังผู้เด้อ
เฮ็ดยังไงฮาบายมันคือเป็นสี
เอามา ไปล้างขี้ดินออกเด้อ เอามาแล้วก็เอาจานมาแม่สิใส่ขี้ใส่หยังมัน
ออกแม่เอ้ยสิขี่รถไป
ได้140เท่าไรก็เมื่อกี้นี่ลืมเลย
ที่น้องขี่ดูนะ
144เนี่ยเนาะ โอ้ยมือนี่ขุดจิโร่ได้หลายอหลีมือนี้ ปวดบดแอวพี่น้องเอ้ย ขนาดแอวสั่นๆหนึ่งได้นี่ <laughs> นั่งคุดเอาแถวอ่ะ ไปดำบัตรชีมาได้หลายนะมาได้นี่ ขึ้นมาแล้วให้น้องลุงเพิ่นมาเฮือนก่อนเพิ่นฮ้อนเพิ่นยุงกัดเพิ่น เลยให้ลูกมาเฮือนก่อนเจ้าของกับคุดต่ออีก ใช้นางลุงไปเอาให้แม่แล้วไปไหม เอาจานมันเด้อลูก
อาจารย์นะบอ
จานมาใส่ขี้ฮะนะจานใหญ่ๆหน่อยเด้อ รอบนี้ได้หลายกว่าหลายๆเถื่อที่ไปเนาะ ได้ร้อยปลายผู้เดียว ไม่น้อยแฟมิลี่จักเพิ่นได้จักโตเนาะ เพิ่นก็ค้าคุจิโร่ สามคนคุตตี้ นางทองแน่เท่าพรแน่ ซอยเพิ่นคุด คอยคุดผู้เดียว สีอันนั้นบ่ได้กินดอกพี่น้องกิโลนี่ ใส่ขี้แล้วก็สีใส่ช่องฟิตไว้ กินเลยเด้มือนั่นกะ ได้76โต ใส่ขี้แล้วก็ มืออื่นไปขุดอีกก่อน ไปขุดอยู่ห่มขามมัน มืออื่นไปหาขุดอีก จะนอนมาสีอัน เบิดยามมันเนาะพี่น้องเนาะ ขุดมาตื่มไว้ เข้าตู้เย็นไว้เอาไว้กิน หน่อไม้เนี่ยก็เข้าไปในจุ่มเดียวนั่นแหละ บ่ได้นั่นดอก บ่ได้ไปเลาะทางใดเลย โอ้ยตายเลย เมื่อ โอ้ยหึงเถอะเนาะเด็กน้อยไปเอาจานใส่ขี้นี่ ไปไว้เด็กๆเอ้ยไปไว้เด้อ ตาจ้าเออเมฆเอ้ยมานั่งนะแม่เนี่ยกูว่าชื่นใจนี่ เดี๋ยวบักละ
ไหน
ซุ้มเจ้าจะขี่นะของน้องนะเพ่เบิดเพ่น้ำผู้ใหญ่นั่นแหละ คือมาดึงแม่นะแม่เปื้อนนี่ จานก็เอาจานให้น้องนี่ ไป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 รีดน้ำเอื้อยพูดไปไปไป
มาไป
รีดน้ำเอื้อยไปรีดน้ำเอื้อยนี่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 แม่เห็ดอันนี้อยู่นี่
ไว้ ตาบึนบึนตาเขาไปบึนบึน
ปูปูปู
บุน
ไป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 อยู่น้ำเอื้อยไปลูก
เอาปลาในของ
โอ้ยเศร้าเมื่อยเลยได้หอมเลย เศร้าเมื่อยแล้ว แม่ชีใส่ขี่จิโร่ลูก ไปไปเอาน้องไปนะลูก ไป พากันเอาน้องไปไป
โอ้ปลาเขาไปกว่าพาลีปะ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 
ดึงแม่ไปใส่
เห็นอะไร
เห็ดอะไรลูก แม่น้องอยากกินน้ำบ่จักเอาน้ำให้น้องกินดู เย็นเย็นเอาน้ำให้น้องกินเบิ่งทรงนี่ เด้เด้เด้น้ำมาแล้ว
กำลังมากำลังมานั่งมา
น้ำน้ำน้ำ เด้เด้น้ำ ฮันเดโอ้ยอยากกินน้ำ
แล้วก็พาน้องไปหลิ ไปแม่ลินปลาลินปะ
มาดึงแม่อยู่นี่ค่ะ จักนาทีเลยค่ะ ไปบัด ไปแหละพี่น้องเอ้ยสินั่งใส่ขี่กิโลแล้วก็จังสิเมียนน้ำมูนี่แล้วก็สิไปห้ามน้ำอาบใน เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย